โอเคมาต่อในข้อที่ ห้าสิบ นะครับ เขาบอกว่าเอ่อการเตรียมสารละลาย A โซเดียมไฮดรอกไซด์ สามสิบ กรัมในน้ำ ปรับปริมาตรเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็สารละลาย B คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ หนึ่ง โมลาร์ แล้วก็อันนี้คือการผสมสารมันคือสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวมเนาะ ซึ่งเราต้องการหา C รวมถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง มันคือ สามสิบ กรัมของโซเดียม โอเค ขออนุญาตไม่เขียนหน่วยเนาะ สามสิบ กรัมโซเดียมไฮดรอกไซด์ หนึ่ง กรัมมี อ่า หนึ่งโมลมี สี่สิบ กรัม ละลายอยู่ใน ศูนย์จุดห้า ลิตร เอามา สองร้อย มิลลิลิตร บวกกับความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ เอามาทั้งหมด สามร้อย มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นมันคือ C รวม V รวมคือ ห้าร้อย เนาะ ลองคิดเลขออกมา C รวมจะได้ หนึ่งจุดสอง โมลาร์นั่นเองครับ โอเค โอเค มาต่อในข้อที่ ห้าสิบเอ็ด เรื่องนี้เกี่ยวกับ colligative เนาะ ก็คือการมีสารเข้าไปละลายในตัวทำละลายเราจะทำให้จุดเดือดของมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเค เราก็ใช้สูตรไปเลย delta T boiling เท่ากับ เค บี คูณ molal ซึ่งมันเพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดศูนย์สอง องศาเซลเซียสเนาะ เค บี คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง คูณ molal แสดงว่า molal ต้องเป็น สอง ถูกไหม จากคิดเลข ซึ่ง molal เนี่ย สอง มันคือเท่ากับ โมลของกลูโคสส่วนด้วยตัวทำ ศูนย์จุดศูนย์ เอ่อ สามศูนย์ กิโล เพราะฉะนั้นโมลของกลูโคสคือ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ แล้วก็จะหาน้ำหนักก็คือคูณไปด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ จะได้ เท่ากับ สิบจุดแปด กรัม เพราะฉะนั้นเลขนัยสำคัญ สอง ตำแหน่งเนาะ งั้นปัดขึ้นกลายเป็น สิบเอ็ด นั่นเอง ตอบข้ององูครับ อ่ะ โอเค มาต่อ colligative อีกหนึ่งข้อในข้อที่ ห้าสิบสอง เราได้สาร X เป็นสารประกอบ ซี เอช โอ แล้วก็เมื่อนำสารนี้มา ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม ละลายในไซโคลเฮกเซน แปด มิลลิลิตรเนาะ พบว่าจุดเยือกแข็งเนี่ยมันคือ สองจุดสี่ เปลี่ยนแปลงมาจาก หกจุดห้า ไปเท่ากับ สี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ใช้สูตรเดิมเนาะ delta ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ molal โอเค งั้นมันก็คือ สี่จุดหนึ่ง เนาะ เท่ากับ ยี่สิบจุดศูนย์ คูณ โอเค ขออนุญาตแทน molal ไปเลยเนาะ มันคือนะครับ มันคือโมลของสารส่วนด้วยตัวทำเนาะ ตัวทำมันคือ แปด มิลลิลิตร เราต้องเปลี่ยนมิลลิลิตรให้กลายเป็นกรัม โดยการคูณโลเข้าไป ก็คือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็เปลี่ยนกรัมให้กลายเป็นกิโล สิบลบสาม เราจะได้ โมลออกมาเนี่ยเป็น อ่า สี่จุดหนึ่ง คูณ แปด คูณ ศูนย์จุดแปด คูณ สิบลบสามแล้วก็หารด้วย ยี่สิบ โอเค จะได้ หนึ่งจุดสามหนึ่งสอง คูณ สิบลบสามเนาะ เราจะหา molecular weight มันก็คือเอาน้ำหนัก ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม แล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดสามหนึ่งสอง คูณ สิบลบสาม จะได้ molecular weight ออกมาเนี่ยคร่าวๆประมาณ ร้อยห้าสิบสอง กรัมต่อโมล โอเคหน้าที่เราก็แค่ไปหาว่าตัวไหนเนาะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคาร์บอนเนี่ยมัน สิบสอง ถูกไหม แสดงว่า สิบสอง มี สี่ ตัวมันไม่ถึง ร้อยห้าสิบ อยู่แล้ว ไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ เหลือ สอง ตัว ซึ่ง สิบสอง เนี่ยคูณ สิบห้า มันได้ ร้อยแปดสิบ แล้ว ตัวนี้เกิน เพราะฉะนั้นตอบได้แค่ตัวเดียวคือข้อคอควายครับ โอเค